สวัสดีครับวันนี้เราก็จะพูดเรื่องการฟ้องขอให้ รับรองบุตรและเรียกค่าอุปการะเลี้ยงดูนะครับ ก็หายไปหลายวันจากคลิปที่เคยพูดไว้ในก่อนๆนะครับก็วันนี้ก็ว่างก็เลยจะมาอธิบายให้ฟังครับว่าการฟ้องขอให้รับรองบุตรและเรียกค่าอุปการะเลี้ยงดูเนี่ยทำอย่างไรนะครับหลักเกณฑ์แรกก็คือ1ถ้าเป็นผู้หญิงที่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสกับชายและมีบุตรด้วยกันเนี่ย ผู้หญิงก็ฟ้องขอให้รับรองบุตรและเรียกค่าอุปการะเลี้ยงดูไปในคดีเดียวได้เลยนะครับ แล้วก็หลักฐานใช้ สูติบัตรระบุว่าชายเป็นบิดาของเด็กจะมีช่องผู้แจ้งการเกิดอยู่ด้านล่างนะครับว่าเป็นบิดาของเด็กและบุตรในปัจจุบันใช้นามสกุลของชายนะครับ แล้วก็ หลักฐานในการเรียกค่าอุปการะเลี้ยงดูเนี่ยควรจะมี บัตรนักเรียนหรือไม่ก็มีค่าเทอมการศึกษาของบุตรนะครับแล้วก็มี รายจ่าย รายรับที่ใช้อยู่ปัจจุบัน รายได้ของฝ่ายหญิงรายได้ของผู้ชายโดยเฉพาะรายได้ของผู้ชายเราก็ต้องอ้างนะครับว่าฝ่ายที่เป็นผู้ชายที่เป็นบิดาของเด็กเนี่ยมีรายได้เท่าไหร่อาจจะทำงานมีเงินเดือนนะครับหรือไม่ได้ทำงานเป็นอาชีพอิสระเช่นประกอบกิจการค้าขายเป็นเจ้าของโรงงานเป็นกรรมการบริษัท หรือเป็นห้างหุ้นส่วนอะไรอย่างเงี้ยนะครับมีผลประโยชน์ หรือฝ่ายชายอาจจะมีที่ดิน ซึ่งหากเราชนะคดีเราอาจจะไปยึดทรัพย์ตรงนั้นเพื่อมาชำระค่าอุปการะเลี้ยงดูของบุตรได้นะครับ ส่วนหลักฐานเบื้องต้น อื่นๆก็คือเช่นทะเบียนบ้าน บัตรประชาชนอะไรพวกนี้ครับมันก็ต้องมีอยู่แล้วถ้ามีทั้งสองฝ่ายทั้งฝ่ายชายและฝ่ายหญิงก็ดีมากเลยถูกไหมครับ ก็มีอะไรวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับมีอะไรก็ลองติดต่อสอบถามมาทางหมายเลขโทรศัพท์หรือทางไลน์ก็ได้นะครับขอบคุณครับแล้วโอกาสหน้าเราคงเจอกันอีกครับขอบคุณครับ ถ้าเป็นหญิงที่จดทะเบียนสมรสกับชายคำถามก็คือว่าสามารถฟ้องเรียกค่าอุปการะเลี้ยงดูบุตรจากชายได้หรือไม่ คำตอบก็คือได้นะครับขนาดหญิงที่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสแต่ชายเป็นพ่อแท้ๆยังฟ้องได้แล้วเหตุใด หญิงที่จดทะเบียนสมรสกับชายจะฟ้องไม่ได้ล่ะครับถูกต้องไหมครับมีคำถามก็ส่งมาได้ครับ